สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอง Studio กันอีกครั้งนะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง Monsters เรื่องราวของสองแม่ลูกที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่ตั้งอยู่โดดๆหลังเดียวกลางชนบทโดยที่หารู้ไม่ว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ในทะเลสาบหลังบ้านครับ ถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันได้เลย ตัวหนังเปิดเรื่องมาด้วยสองแม่ลูกลอร่าและโคดี้ที่กำลังเดินทางไปยังเมืองแคลิฟอร์เนียซึ่งการเดินทางเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทั้งคู่ใช้เวลาในการเดินทางอยู่หลายชั่วโมงจนในที่สุดก็ได้ไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยลอร่าได้เดินลงไปจากรถไปเจอกับลุงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลุงจิม ลุงแกก็เอากุญแจบ้านให้กับลอร่าแล้วก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้ติดต่อหาแกได้ตลอดเลย จากนั้นลุงก็เดินไปที่รถของแกซึ่งก็มีหญิงอ้วนคนหนึ่งรออยู่ในรถด้วยนะครับแล้วเธอก็ดูไม่ค่อยเป็นมิตรกับลอร่าเท่าไหร่เลยลอร่าได้พาโคดี้ไปชมข้างในบ้านหลังนี้และด้วยความสงสัยโคดี้ก็ถามว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลอร่าก็ตอบลูกไปว่านี่คือบ้านหลังใหม่ของเรา ซึ่งมันตั้งอยู่โดดๆหลังเดียวกลางชนบทกลางหุบเขาเลยนะครับดูแล้วไม่น่าอยู่เท่าไหร่เลยนะครับลอร่าได้พาลูกชายไปดูห้องนอนของเขา ซึ่งถ้ามองออกไปจากหน้าต่างของห้องนี้ก็จะเห็นว่ามีทะเลสาบอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ในระหว่างที่ลอร่ากำลังจัดเข้าของอยู่ลูกชายก็ได้ออกไปเดินเล่นที่ข้างหลังบ้านแล้วก็ได้ไปหยุดอยู่ที่ทะเลสาบนั้น แล้วพอเขาลองจ้องมองมันอยู่พักหนึ่งเขาก็เห็นเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่ในทะเลสาบนั้นด้วยเหมือนกัน มันเลยทำให้เด็กชายเริ่มกลัวนะครับว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ แต่ยังดีที่ลอร่าได้ตามมาเจอซะก่อนแล้วเธอก็ได้พาลูกชายกลับเข้าบ้านไปครับแล้วพอตกกลางคืนลูกชายก็ได้นอนหลับไปตามปกตินะครับส่วนลอร่าก็มานั่งดูทีวีที่โซฟา แล้วพอดูอยู่พักหนึ่งด้วยความที่เธอเพลียเธอจึงได้หลับไป แล้วทันทีที่เธอหลับไปนั้นมันก็มีบางสิ่งคืบคลานเข้ามาในบ้านหลังนี้ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคือตัวอะไร แล้วสักพักลอร่าก็ได้ยินเสียงลูกชายตะโกนขอความช่วยเหลือเธอจึงรีบวิ่งไปดูที่ห้องแต่ว่าพอไปถึงเธอก็ไม่เจออะไรนะครับลูกชายบอกว่าเขาเห็นตัวประหลาดอยู่ในห้องนอนของเขาและบอกให้แม่เนี่ยดูที่หน้าต่างด้วยเธอก็ดูให้ตามที่ลูกชายบอกแต่เธอก็ไม่เจออะไรนะครับเธอก็เลยบอกลูกชายว่าลูกเนี่ยแค่ฝันร้ายไปก็เท่านั้นเองลูกไม่ต้องกลัวไปหรอกเพราะว่าแม่เองก็ฝันร้ายฝันเห็นตัวประหลาดเหมือนลูกเหมือนกัน และพอได้ยินแบบนี้ลูกชายก็รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง แล้วลอร่าก็ได้ออกไปนอนพักผ่อนต่อแต่ว่าก่อนจะออกไปจากห้องเนี่ยลูกชายก็ขอให้แม่เปิดประตูห้องของเขาเอาไว้แบบนั้นนะครับแล้วเขาก็เข้านอนต่อ พอเช้าวันต่อมาแม่ก็ได้ทำขนมปังให้ลูกกินและพาลูกไปเข้าโรงเรียนใหม่ซึ่งลูกเนี่ยก็ดูตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับส่วนคุณแม่ก็ไปเริ่มงานใหม่ในที่ทำงานใหม่เป็นพนักงานพิมพ์ดีดพิมพ์เอกสารนะครับแล้วเธอก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยเธอมีชื่อว่าเจนครับพอเลิกงานแล้วเธอก็ได้ไปรับลูกชายและถามว่าวันแรกในโรงเรียนใหม่นี้เป็นยังไงบ้างลูกชายก็ตอบกลับมาแบบแห้งๆว่าก็ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้กลับบ้านไป พอตกกลางคืนลอร่าก็ได้อ่านนิทานให้ลูกชายฟังซึ่งเป็นนิทานเกี่ยวกับแพะตัวดำๆน่ากลัวนะครับพออ่านจบแล้วก็ได้ส่งลูกชายเข้านอนแล้วเธอก็มานั่งดูทีวีที่โซฟาต่อ แต่แล้วในระหว่างที่ดูอยู่ทีวีก็เกิดดับไปเฉยๆแถมที่โซฟาก็มีรอยฉีกของผ้าด้วย ตัวหนังตัดมาที่ลูกชายเขามองออกไปที่หน้าต่างและเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในทะเลสาบนั้นอีกแล้วนะครับ แล้วในทันใดนั้นบางสิ่งนั้นก็ได้บุกเข้ามาที่ห้องของเขาเขาจึงรีบตะโกนหาแม่ทันทีแต่พอแม่ไปถึงก็ไม่เจออะไรเหมือนเดิมนะครับสงสัยว่ามันเนี่ยคงจะหนีไปแล้วแน่ๆนะครับแล้วพอมาอีกวันพอตกดึกบางสิ่งนั้นก็บุกเข้าไปหาลูกชายอีกแล้วนะครับโดยที่ในคราวนี้มันปรากฏตัวออกมาเป็นตัวเลยเป็นของเหลวคล้ายๆกับปรสิตวีนอมนะครับแล้วมันก็กลายร่างเป็นตัวประหลาดและเข้าไปกอดรัดโคดี้เอาไว้ลูกชายก็ตะโกนกรีดร้องออกมาด้วยความกลัวแต่พอแม่วิ่งเข้าไปดูมันก็หายไปอีกแล้วตอนนี้ลูกชายเธอดูกลัวมากๆเลยนะครับเขาไม่อยากจะอยู่ในบ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วเขาอยากจะย้ายออกไปนะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้บ่อยๆลอร่าก็ไม่มีสมาธิในการทำงานพิมพ์ดีดก็ผิดบ่อยมากๆจากนั้นพอตกกลางคืนมาอีกวันก็เกิดเรื่องน่ากลัวขึ้นอีกแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้มันเกิดขึ้นกับลอร่าด้วยตรงเลยครับเธอเนี่ยเห็นเจ้าตัวประหลาดนั้นมาอยู่ในห้องรับแขกและมันก็ได้มากระชากเธอลงไปในทะเลสาบด้วยเธอก็พยายามตะเกียกตะกายว่ายขึ้นมาเหนือผิวน้ำให้ได้ แล้วอยู่ๆเธอก็ว่ายขึ้นมาที่ห้องรับแขกเฉยเลยครับเหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้เธอแค่ฝันไปเท่านั้นและลูกชายก็กำลังนั่งดูเธออยู่ที่บันไดนั้นอย่างสบายใจเฉิม ไม่เข้ามาดูอาการแม่เลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเรื่องราวหลอนๆเนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ลูกชายของเธอเริ่มมีอาการแปลกๆเหมือนกับว่าเขาเนี่ยกลายเป็นพวกเดียวกับพวกตัวประหลาดนั้นไปแล้วครับ เขามีพลังแปลกๆมีพลังพิเศษและสามารถคุยกับพวกมันได้ด้วย ลูกชายชี้ไปที่ด้านหลังแม่แล้วพอแม่หันไปดูก็พบว่ามันกำลังอยู่ด้านหลังของเธอและมันก็จะเข้ามาฆ่าเธอด้วยเธอจึงใช้มีดในมือแทงไปที่มันมันก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดลอร่าได้พาลูกชายไปขึ้นรถและพยายามจะสตาร์ทหนีแต่รถก็สตาร์ทไม่ติดนะครับแถมลูกชายเนี่ยก็เหมือนจะไม่อยากไปจากที่นี่แล้วด้วยจากที่ก่อนหน้านี้เขาเนี่ยกลัวจนไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนไป และเขาก็ยังบอกอีกว่าเดี๋ยวเขาจะไปพูดกับเจ้าตัวประหลาดนั้นให้ว่าไม่ต้องมายุ่งกับแม่อีกแปลกไหมล่ะครับแล้วพอมาอีกวันโคดี้ก็ได้เดินออกไปที่ทะเลสาบนั้นไปตอนกลางดึกคนเดียวเลยนะครับแล้วอยู่ๆเขาก็เดินลงไปในน้ำคุณแม่ที่เห็นก็เลยรีบวิ่งลงไปดูแล้วบอกให้ลูกเนี่ยขึ้นมาจากน้ำแต่แล้วเจ้าบางสิ่งนั้นก็ได้ลากโคดี้จมลงไปใต้ทะเลสาบแม่ก็เลยรีบกระโดดลงไปและพยายามช่วยลูกขึ้นมาเธอดำน้ำตามลูกลงไปแล้วในที่สุดก็สามารถช่วยลูกขึ้นมาได้แล้วจากนั้นก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกแล้วก็ให้ลูกเนี่ยเข้านอนไปครับในวันต่อมาลอร่าเลือกที่จะไปปรึกษาชายคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องตัวประหลาดที่ทั้งคู่เนี่ยต้องคอยรับมืออยู่แทบทุกคืนนะครับเธออยากจะขอความช่วยเหลือจากเขาหรือว่าจากใครก็ได้ที่มีวิธีจัดการกับมันซึ่งพอเล่ามันให้ชายคนนี้ได้ฟังเนี่ยเขาก็คิดว่าลอร่าเป็นบ้าไปแล้วนะครับเขาไม่เชื่อว่าสิ่งที่ลอร่าเล่าเนี่ยมันมีอยู่จริงแล้วสิ่งที่เขาแนะนำมาก็คือเขาอยากให้ลอร่าเนี่ยเขารับการบำบัดครับแล้วพอเธอได้รับคำแนะนำแบบนี้เมื่อเธอเนี่ยถูกมองว่าเป็นคนบ้าเธอก็หัวเสียและก็ไม่พอใจอย่างหนักเลยนะครับแล้วจากนั้นลอร่าก็ได้ไปรับลูกชายที่โรงเรียนเหมือนทุกวันแต่วันนี้ลูกชายหายไปไหนไม่รู้ครับไม่อยู่ที่โรงเรียนหายังไงก็หาไม่เจอลอร่าก็โวยวายใหญ่เลยนะครับที่ไม่เจอลูกของตัวเองจากนั้นครูคนหนึ่งก็ได้พาลอร่าเข้าไปคุยในห้องมืดๆและเข้าไปคุยบางอย่างซึ่งก็เป็นเรื่องลูกของลอร่าเนี่ยแหละครับทั้งคู่นั่งคุยกันอยู่พักใหญ่แล้วครูคนนี้ก็พูดกับลอร่าว่าคุณยังจำเหตุการณ์ในปีที่แล้วได้อยู่ไหมที่ลูกชายคุณตกลงไปในสระน้ำลอร่าก็บอกว่ายังจำได้ดีเธอเนี่ยเป็นคนลงไปช่วยลูกชายขึ้นมาจากสระน้ำนั้นจากนั้นก็ให้หมอมารับช่วงต่อพาไปโรงพยาบาลและไปรักษาต่อซึ่งในความเป็นจริงแล้วลูกชายของเธอได้ตายไปตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับแต่เธอเนี่ยไม่ยอมรับความจริงและสร้างจินตนาการขึ้นมาเองว่าลูกชายของเธอยังมีชีวิตอยู่แล้วเธอกับลูกก็มีความสุขดีในบ้านที่อยู่ติดทะเลสาบนั้นเธอได้กลับเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกครั้งกลับไปตอนดึกๆเลยนะครับแล้วสภาพบ้านในความเป็นจริงที่เราได้เห็นก็คือมันเหมือนกับบ้านร้างเลยนะครับท่อน้ำก็รั่วมีเศษใบไม้เข้าของพังบ้านสกปรกเหมือนร้างมาเป็นปีแล้วนะครับแล้วตอนนี้ลูกชายก็กำลังนั่งอยู่ในห้องห้องหนึ่งลอร่าเดินเข้าไปกอดลูกและคราวนี้ลูกก็ได้บอกความจริงกับแม่ไปว่าถึงเวลาที่แม่ต้องปล่อยลูกไปแล้วที่ลูกต้องตายไปในวันนั้นมันไม่ใช่ความผิดของแม่เลยแต่มันเป็นอุบัติเหตุฉะนั้นแม่ต้องปล่อยวางและต้องปล่อยให้ลูกไป แล้วพ่อแม่ยอมรับความจริงได้แล้ว ทั้งคู่ก็ได้เดินไปที่ทะเลสาบนั้นอีกครั้ง จากนั้นเจ้าบางสิ่งที่น่ากลัวนั้นก็ได้กลายสภาพร่างเป็นหญิงอ้วนคนหนึ่ง และได้เอาตัวลูกชายเดินจมหายไปในทะเลสาบนั้นเลยครับ นั่นแหละครับ ตอนนี้ลูกชายเนี่ยได้ไปผุดไปเกิดแล้วนะครับ แล้วจากนั้นพอเวลาผ่านไป ลอร่าก็กลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้ง แล้วตัวหนังก็จบลงไปเพียงเท่านี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ